สวัสดีครับเรายังอยู่ที่เมืองแกอยู่นะครับผมวันนี้ผมได้มาสัมภาษณ์พี่เดียวอีก อีกคนนะครับเป็นฟาร์มมาจากชัยนาทใช่ไหมพี่
ครับผม
ครับผม
อ่า
พี่เดียวแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมเดียว ดับเบิลยู ยู Cattle ครับผม
ครับ
ก็สำหรับ ผมก็จะเป็นเน้นเป็นแนวทาง โค ลูกผสมบราหมันครับ
ครับครับ ตัวนี้พี่ พัฒนาสายพันธุ์บราหมันเนี่ยไปถึงไหนนะครับผม
ครับตอนนี้ก็ที่บ้านก็มีมี พัฒนาจนถึง เอฟ สาม แล้วก็ เอฟ สี่ ได้แล้วครับผม
โอ้ครับครับ พี่เดียวทำไมถึงเลือกพัฒนาสายพันธุ์บราหมันครับผม
คือโดยปกติแล้วเรามีเรามีแม่ลูกผสมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้เรามัน มันเป็นการทำให้มันมี ในการเพิ่มมูลค่า
ครับ
ก็เลยทำการจดทะเบียนจด F
โอ
แล้วก็ไล่พัฒนามา
้ ครับ
แล้วก็เขาสามารถพัฒนาจนถึงเป็น บราหมันพันธุ์แท้ได้เมื่อถึง
ครับครับ
เอฟ ห้า ครับผม
โอ้
ครับ
ครับผมอ่าพี่เดียวพัฒนาสายพันธุ์มากี่ปีเลย
ก็ไม่ต่ำกว่าสิบสองปีครับ
สองปีครับอ่าทั้งอ่าวัน
ครับ ก็สูงสุดสูงสุดก็อยู่แค่
ครับ
เอฟ สาม เอฟ สี่ อยู่ครับผม
อืมอย่างอย่างวันนี้เราเราอ่ามีวัวเข้าประกวดอ่ากี่ตัวครับเอามาวันนี้
นะฮะ ในวันนี้มีทั้งวัวของที่ฟาร์มเองแล้วก็วัวที่น้องฝาก
ครับ
fitting ครับก็จำนวนหมดเก้าตัวครับผม
อืม ครับผมอ่าในงานวันนี้เรามีอ่าวัวที่พัฒนาสายพันธุ์เองไหมครับ
อ่า มีครับมีมีมีก็มีของเราก็อยู่ในแบรนด์ของเรา
ครับ ครับ
ก็เป็น ดับเบิลยู ยู ครับผม
ครับ
นะฮะ
อืมครับผมอ่าที่ฟาร์มพี่พัฒนาได้กี่ตัวครับตัวนี้
ครับ เอ่อหมายถึง
อ่าหมายถึงว่าอ่าพัฒนาถึงอ่า ในฟาร์มครับผมครับกี่ตัวแล้วครับ
เอฟสาม คือตอนนี้เราก็พยายาม เอฟ สี่ อ่ะเพิ่งเพิ่งจะเริ่มมีก็ส่วน เอฟ สาม เอฟ สอง ก็ ก็มีมีมีอยู่หลายตัวแล้วครับผม
ครับผม
ไม่มากแต่ก็ไม่มากครับก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นงัวที่เคยผ่านสนาม
ครับ
การประกวดมาทั้งนั้นแล้วก็เก็บเอาไว้พัฒนาต่อยอดครับ
อืม ครับครับผมเออ
นะฮะ
เราไปประกวดอ่าทั่วประเทศไทยไหมครับปกติ
ครับเดินสายทั่วประเทศครับถ้ามีงานเราเราเขาจัดให้เราให้ให้เดินลูกผสมเราไปแน่นอน
อืมล่าสุดเราเพิ่งไป ที่ไหนมาครับ
อ่าล่าสุดล่าสุดก็จะมีสนามบุรีรัมย์แล้วก็บึงสัมพันธ์ครับผมอ่าฮะ
ครับ ครับอ่า พี่เคยได้แชมป์อะไรมาบ้างครับ
เอ่อ เคยทำได้แชมป์ได้ก็ได้ถึงก็แชมป์แต่รุ่นเราก็เคยได้แล้วก็ตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดคือแกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานเราก็สามารถทำได้
ครับ โอ้โหครับครับ
ครับผมอ่า อ่าฮะ
ครับในรุ่นอะไรครับพี่
ก็ก็แล้วแต่รุ่นฮะงัวงัวสามารถเป็นแชมป์เป็นแกรนด์แชมป์ได้ตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่มันเป็นได้ทุกตัวครับผม้
โอ ครับครับครับโอ้ครับ
ครับ อ่าก็อย่างจะมีถ้าเราจะให้เห็นก็มีตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยก็เคยได้ถ้วยแกรนด์แชมป์พระราชทานมาแล้ว
ครับ
ครับผมอ่า
ตัวนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ตัวนี้เลยครับผม
ครับครับ
ตัวนี้เป็นเป็น เป็นเป็นงัวแบรนด์ผมแต่ว่าเจ้าของเป็นต้น
ครับ
ต้นฟาร์มร้อยเอ็ดครับผมอ่าฮะ
อืมครับผมอันนี้ตัวนี้เขาอายุ
ตัวนี้ตัวนี้อายุยี่สิบ
กี่เดือนครับ
ประมาณยี่สิบเจ็ดเดือน
ยี่สิบเจ็ดเดือน
แต่เขามีลูกแล้วมีลูกเดินตามแล้ว
ครับครับครับ
ครับผม อ่าฮะตัวนี้เป็นเอฟ
อ่า
สาม
ครับ
เอ่อพ่อเป็นฮอตหนึ่งสามเจ็ดครับ
ครับผม
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างที่ฟาร์มพี่พี่รับผสมด้วยไหมครับ
รับผสมยังไงเอ่ย
รับผสมเทียมหรือรับแบบนี้
ก็ก็พอมีงานบ้างครับผมแต่ก็ส่วนใหญ่แล้วคือหนักไปทางการบีดงัวมากกว่า
ครับ โอ้
ครับ
ครับครับครับอ่า ฟาร์มอยู่ที่ไหนครับผม
จังหวัดชัยนาทครับ
ชัยนาท
ครับ
อืม ผม ก็อย่างวันนี้เราเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวแต่ละตัวดีกว่า
ได้ได้ครับเอาตัวแรกเลยครับผมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เคยได้แกรนด์แชมป์อยู่
วัวแต่ละตัว ครับผมอย่างตัวนี้ครับ ครับผม
ครับเขาเคยได้แกรนด์แชมป์เสื้อผ้า เอ่อได้แกรนด์แชมป์มาสามสนามแล้ว
ครับ
ครับแล้วก็พอดีเขาช่วงนี้เขามีลูกแล้ว
ครับ
เป็น อ่าฮะ ครับผมแล้วก็เจ้าของเป็น ต้นฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับ
อ่าฮะ
โอ้ยนั่งยังไงสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับนี่ครับ อ่ะโอ้โหก็เรียกว่าตัวใหญ่ตัว
นี่ก็เป็นลูกเขา
โอ้โหแกนแชมป์นี่ครับผม
ครับลูกเขาเป็น พ่อเป็น ดี บี Mercury
อืม
ครับ
ครับผมครับเรียกว่าสวยทีเดียวนะครับลูก นี่ครับ
ปล่อยเขาปล่อยเขานอนดีกว่าเนาะอย่าไปกวนเขา
ครับ
ครับอ่า ตัวนี้เป็นเป็น เอฟ สี่
เอฟ ซี
เอฟ สี่ ของของแบรนด์เราเอง
โอ้
ครับอันนี้เป็น เอฟสี่ตัวแรกนี่ตัวนี้ตัวนี้เจ็ดเดือนแล้วครับพี่
อันนี้ เอฟ ซีครับ ครับผม
ตัวนี้เจ็ดเดือนครับ
โอ้ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียครับตัวนี้
อันนี้ตัวเพศเมียครับ
ตัวเพศเมียนะครับตัวนี้อือหือนี่ครับสวยมากครับผม
เพศเมียครับอ่า ครับเอฟสี่ ครับ
เอฟ ซี ครับนี่
ครับก็มันเจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือน
ครับ พี่พัฒนาสายพันธุ์มาถึง เอฟ สี่ แล้วนะครับนี่พัฒนาเองนะครับผมครับ
ครับ อ่าฮะ
โอ้นี่ครับ
ครับ อ่า
นี่ครับตัวต่อไปครับผมตัวนี้
ตัวต่อไปเป็นเป็น F F สอง
เอฟ สอง ครับ
เป็นงัวฝากฟิตติ้งครับ
อืมครับ
เอ เจ
ครับผม
ครับ
โอ้โหนี่ครับสวยมากครับผมเอาเราได้มีโอกาสมา
ก็ ถ้าสนนราคาถ้ามีคนสนใจราคาตรงกันขายเลยครับ
ครับ ครับ ครับอ่าพี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
<laughs> ตัวนี้ inbox มาเลยครับศูนย์แปดห้าหกศูนย์สองเจ็ดเก้าสามเจ็ด
อืมครับผมอ่า inbox
ให้เบอร์เลย
inbox มาหลังไมค์ได้เลยนะครับผมครับสอบถามพี่ได้เลยครับอย่างตัวที่นอนอยู่ครับพี่ตัวนี้
โทรเลย เอ่อตัวน้องนี่เป็นเป็นลูกผสม เอฟ สาม ครับผม
โอ้เป็นลูกของ เอฟ สอง
อ่าเป็นพ่อเป็น เจ เอช Noble
ครับ
ศูนย์สองทับแปด
อืม
ครับผม
ครับโอ้โหอายุ
ครับเป็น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 พ่อพันธุ์ในไทยเนี่ยเออเป็นเออเป็นพ่อพันธุ์นอกแต่รีดน้ำเชื้อในไทย
ครับครับ อืม โอ
ครับพ่อพ่อพ่อตัวนี้อยู่ในไทยครับ
้ ครับผมอายุเท่าไหร่นะครับ
อ่า ตัวนี้ตัวนี้สิบเดือนครับ
สิบเดือนโอ้โหพี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับสิบเดือน สูงประมาณเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยวัดความสูงเลยครับ
อ่าครับนี่ครับดูดู
เดี๋ยวนะไอ้โนลุกสิ มาโอเคครับมัดกล้ามเนื้อเขาเยอะครับตัวนี้
ดูโอ้โห หนามากครับดูมันท้ายครับผม
ครับ
นี่ครับผม
ตัวนี้มัดกล้ามเนื้อเขาเยอะครับ อ่าฮะ
โอ้วัวสวยมากครับนี่
ครับผม
ครับ
แล้วก็มาตัวต่อมาเป็นงัวฝากฟิตติ้ง
ครับ ครับผม
เป็นงัวฝากฟิตติ้ง
โอ้นี่ครับผม
เป็นแบรนด์เอ็ม วาย
อืม นี่ครับ
อ่าเป็นแบรนด์ เอ็ม วาย
ครับ
ครับ ของน้องหมูหยอง
โอ้ของน้องหมูหยอง
หมูหยองฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับครับครับ
ครับ
โอ
ตัวนี้เม็ดสีดี้มากครับ ครับเม็ดสีดีมาก
โอ้โห
ครับ
นี่ครับผม ก็
เป็นลูก เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้า
อื
ครับ
มครับผมโอ้เขาเรียกว่าวัว
ครับผม อ่าอ่าอ่า ครับ
ที่สวยอีกตัวนะครับผม
อ่าก็เป็น
นี่ครับ
เม็ดสีที่ดีครับ
ครับ
ส่วนตัวผู้นี่เป็นพันธุ์แท้ก็รอรอประกวดเป็นงัวฝาก fitting เหมือนกันครับ
โอ้
ครับครับ
ครับผมอืมนี่ครับ
มา
โอ้ เรือวัวแต่ตัวของพี่นี่อ่าสวยครับสวย
อืม
ครับดีเราอ่าได้เห็นพี่อยู่ในงานอ่า เมืองแกที่สตึกนะครับผมพอดีได้มีอ่าได้เกียรติได้เกียรติจากอ่าพี่
อืมอืม เดี๋ยวครับ
ได้ได้เกียรติจากพี่เดี่ยวมาให้สัมภาษณ์นะครับผมอ่า อย่างอย่างเราทำที่ฟาร์มเนี่ยครับเออมันสายพันธุ์พวกนี้มันเลี้ยงยากไหมพี่
คือไม่ยากครับผมมันก็เหมือนงัวลูกผสมทั่วๆไปที่เราเลี้ยงอยู่นะฮะ
ครับ
เพียงแต่เราพัฒนาโดยใช้น้ำเชื้อ พ่อบาบ้านพันธุ์แท้เข้าไปใส่มันก็จะมี
ครับ ครับ
ทำให้งัวมีมีลักษณะที่มันดูสวยขึ้นเจริญเติบโตเร็วขึ้นครับผม
ครับ ครับ
อ่าฮะประมาณนี้ครับ
อืมแล้วอย่างวิธีการเลี้ยงครับผม
วิธีการเลี้ยงก็คือเหมือนงัวทั่วไปที่เราเลี้ยงอยู่ปัจจุบันอยู่แล้วครับ
อืมครับ
มันมันมัน ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่มันแตกต่างไปเลยครับ
อ๋อครับครับ
ครับ ประมาณนี้
ก็เขาเป็นคนวัววัววัวทนที่อ่า ทนอากาศสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นงัวเมืองร้อนอยู่แล้วก็ไม่ไม่ ก็คือสามารถเลี้ยงได้ตามบ้านเราทั่วไปนี่ฮะ
ครับ
ทุกๆพื้นที่อยู่แล้ว
ครับครับอืมครับผมอ่าอย่างตัวต่อไปครับผมอย่างตัวนี้
ประมาณ ตัวต่อไปตัวนี้ก็เป็นลูกผสม เอฟ สอง เหมือนกัน
โอ้โหนี่ครับผม
อ่า ครับ
ตัวนี้ก็เรียกว่าสวยทีเดียวครับอีกตัวหนึ่งครับผม
ลุกเลย ตัวนี้เป็นแบรนด์
นี่
แบรนด์ ที เค บวก
ครับ
ของน้องต่อเกียรติเจริญฟาร์ม
โอ้โหนี่ครับผม
จังหวัดยโสธร
สวยนะครับผมนี่
อ่าฮะโอเคตัวนี้เป็น เอฟ สอง ฮะ
ครับผมนี่เป็นเอฟ
ครับ
สอง ครับผม โอ้โห
อ่า
ตัวนี้ในงานวันนี้เขาประกวดแล้วใช่ไหมครับ
อ่าตัวนี้อายุสิบสี่เดือน
โอ
ครั้บเดี๋ยวเราเกมลงสนามช่วงบ่ายนี่ครับ
ครับ ครับผม
อ่าฮะ
นี่ครับเตรียมลงสนามช่วงบ่ายนะครับผมตัวนี้
ประมาณนี้
ครับผมอ่า ก็คือเขาอยู่ในรุ่นอะไรอยู่ในรุ่นกี่เดือนครับผม
เนี่ย ครับผม อ่ารุ่นสิบสี่เดือนครับ
รุ่นสิบสี่เดือนนะครับอืม
สิบสี่เดือนครับของรุ่นลูกโค
ครับครับอืม
ครับ ประมาณนี้ฮะ
สวยเป็นวัวอีกตัวหนึ่งครับที่สวยครับผม
ครับผม
นี่ครับผมครับอย่างตัวถัดไปครับพี่
อ่าฮะอ่าฮะ ต่อไปก็จะเป็น เพศผู้ตัวนี้เป็นพันธุ์แท้
ครับ
ครับตัวนี้เป็นพันธุ์แท้
โอ้นี่
ครับก็เป็นงัว
พันแท้นะครับนี่
ภายในฟาร์มฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้ย
อ่าก็จะมีลูกผสมอีกตัวหนึ่งที่ที่ ที่มีผลงานที่น่าติดตามอยู่ฮะ
ครับ
จารุจาม
โอ
อ่าอึ๊บ
้ ตัวนี้เขาอายุกี่เดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ตัวนี้อายุ ยี่สิบสี่เดือนครับผม
โอ้โห
อ่าตัวนี้เป็นลูกผสม เอฟ สาม
ครับผมนี่ครับ
พ่อ ซี ที จุด
โอ้โหครับ
สี่ทับหนึ่งสี่
ครับ
ครับครับตัวนี้ก็มีผลงานที่ดี เคยเอ่อตัวนี้ล่าสุดได้ได้แกรนด์แชมป์ที่งาน บุรีรัมย์
โอ้โห
เมื่อเดือนธันวา
ครับ
ใช่ครับผม
นี่ครับครับวัวแต่ตัวของพี่นี่
ตัวนี้ตัวนี้เป็นแกรนด์แชมป์ลูกผสม
ครับดีกรีไม่ใช่ธรรมดานะครับผมนี่ครับ
ครับครับ แต่เดี๋ยวรอดูว่าเราจะสามารถ ทำผลงานวันนี้ได้ดีขนาดไหนครับผมอ่าฮะ
ครับ ครับอืม
อ่าฮะ
สุดยอดมากเลยครับวัวแต่ละตัวของพี่นี่ โอ้
จ้ะ
โอ้วันนี้ก็ขอบคุณพี่เดียวมากครับผมครับขอบคุณมากครับผมที่ให้เกียรติ
ครับ ครับผม อ่าฮะ ครับผมครับผม
MC ฟาร์มมาสัมภาษณ์ในวันนี้
ได้ครับได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากคร
ครับผมสวัสดีครับ
ับครับผมครับอ่าก็เรียกว่าบูธแต่ละตัวไม่แพ้กันเลยนะครับผมมีแต่วัวตัวสวยๆนั่นเลยนะครับผมนี่ โอ้นี่ก็ตัวตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม โอ้โหตัวนี้ สีดำตัวนี้นะผม <laughs> เรียกว่าเป็นอ่าพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับผมนี่ตัวใหญ่มากเลยครับผมตัวนี้ โอ้โหเป็นอีกตัวนึงนะครับผม มาจากไหนเนาะครับ
ราชบุรีค่ะ
มาจากราชบุรีโอ้นี่ครับ มาจากราชบุรีนะครับผมเป็นอ่าพ่อพันธุ์เออตัวนี้สายพันธุ์อะไรครับตัวตัวดำเนี่ยครับผม
แรงการค่ะ
โอ้ ทำไมเขาตัวใหญ่ขนาดนี้ครับเนี่ย โอ้โห เขาหนักกี่โลครับเนี่ย
ตันกว่าแล้วค่ะ
ตันกว่าอายุเท่าไหร่ครับนี่
สามปี
สามปีอู้ โอ้โห
ใช่
โอ้โหนี่ครับ ตัวเบ้อเร่อเลยครับนี่ วันนี้เรามีน้ำเชื้อไหมครับ
มีค่ะ
มีน้ำเชื้อบริการหลอดประมาณเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้หลอดละร้อยห้าสิบ
หลอดละร้อยห้าสิบนะครับนี่ครับ อ่ามาที่งานเมืองแกได้นะครับผมมาติดต่ออ่าฟาร์มอะไรครับผม
พรชัยฟาร์มค่ะ
พรชัยฟาร์มนะครับผมบูธเอ่อตั้งอยู่ที่เอ่อเมืองแกนะครับผมเอ่ออำเภอสตึก ครับยังทันนะครับผมงานมีถึงวันที่ห้านะครับผมนี่น้ำเชื้อไม่แพงนะครับผมราคาเกษตรกรมากครับ อันนี้ราคาน้ำเชื้อเท่ากันไหมครับ
นี่ชุดหลอดละร้อยค่ะ
โอ้ร้อยนี่ครับ มาได้นะครับผม
อันนี้หัวนอกนำเข้าค่ะ
โอ้วัวนอกนำเข้า ครับครับโอ้ครับผม อืม ขอบคุณมากครับครับ